ว่าเรากระดาษ
เราอยู่กันที่ไหนครับ เสียโบ๊ท แบงค์
อยู่มชครับผม
อยู่มช
อยู่อ่างแก้วครับ
นะเรามาเขียนรูปเขาเรียกว่าอะไรนะตรงนี้
อ่างแก้วครับผม
อ๋ออ่างแก้วนะอ่างแก้วอยู่ใน
มชครับ
มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
มเชียงใหม่ครับ
ตอนนี้ก็ได้มุมที่ต้องการแล้วนะ
ไปกันต่อ
จะเขียนอะไรมุมนี้สะพานใช่ไหม
เขียนเกาะกลางครับ ผมดูไปแล้วครับ
อ๋อเกาะกลาง
ผมแค่มาตรงนี้
ดูจาก ทางขวานะ เขาจะมีเกาะกลาง นะเกาะกลาง วิวดีมากนะมีให้เลือกหลายมุม
ไอ อะไรวะคุมโปงให้แบบเหงื่อมันออกพี่เล่นไปนอนเกาะเองเนี่ย โอ้ย
วันนี้เราก็อยู่ที่อ่างแก้วใน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับวันนี้หลักสูตรทัศนศิลป์เนี่ย นำโดยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ทองใหม่เทพรามเนี่ยก็พาคณาจารย์นักศึกษามาทั้งหลักสูตรเลย นะครับ ก็ มา ฝึกทักษะนะครับนอกสถานที่ ถ้า ศิลปะยุคอิมเพรสชันนิสต์ก็คือพวก เขียนจากสถานที่จริงเนาะ แสงที่มันเกิดขึ้นตอนเช้าตอนสายตอนบ่ายตอนเย็น อันนี้คือการเรียนรู้กับธรรมชาติแล้วก็เป็นศาสตร์อย่างหนึ่งนอกชั้นเรียน วันนี้เราก็มาไกลนะก็ถือว่าท่านอาจารย์ทองใบเนี่ยมีความ เต็มที่แล้วก็มุ่งมั่นนะฟันฝ่าหาปัจจัยเงินทองเนี่ย จ้างรถทัวร์มา 60,000 โอ้ไม่ธรรมดานะนอกจากนี้ก็มีคณาจารย์ทั้งหลักสูตรเนี่ยเป็นกำลังเสริม นะครับผมก็ได้เดินทางมาร่วมด้วยก็เห็นนักศึกษาเราเนี่ย เกิดพัฒนาการนะครับบางคนเนี่ยถนัดวาดเส้น นะก็ใช้ดินสอ EE หรือว่าหมึกสีดำเนี่ยในการรังสรรค์ส่วนบางคนถนัดที่จะใช้สีอะคริลิกนะครับ เขียนบนเฟรมก็เขียนแล้วก็มีบางคนเนี่ยผมเห็นเมื่อคืนนี้วิพากษ์วิจารณ์งานกันที่เชียงใหม่อาร์ตมิวเซียมก็ใช้สีน้ำมัน นะ ตัวแทนแความรู้สึกที่ระบายลงบนเฟรมผมคิดว่าการมาครั้งนี้เนี่ยนอกจากได้รังสรรค์ผลงานนอกสถานที่แล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปเยี่ยมชมนะครับ หอศิลปะศิลปินเชียงใหม่ถือว่ามีศิลปินที่เป็นตัวชูโรงนี่เยอะนะครับ พรุ่งนี้คาดว่าน่าจะไปของอาจารย์อนันต์ราชวังอินทร์นะเป็นศิลปินร่วมสมัยที่เอาผลงานในลักษณะของแนวศิลปะไทยเนี่ยมาประยุกต์นะครับใช้สร้างสรรค์แล้วก็มีตัวละครที่เป็นเขียนแล้วเป็น ปัจเจกของตัวเองอะนะมีความละเอียดมีความงามนอกจากนี้ยังมีความดุดันแฝงไว้ในตัว นักศึกษาก็จะได้เรียนรู้ว่าการจัดวางในขนบธรรมเนียมวิถีวัฒนธรรมประเพณีไม่ว่าจะเป็นเหนือสู่ใต้อีสานพวกนี้มันสามารถลื่นไหล แล้วเราก็จะเห็นสีทักษะของการจัดวางตลอดถึงพล็อตเรื่องอะไรต่างๆสิ่งเหล่านี้นะจะเป็นอะไรฮะจะเป็นความรู้ที่ใช้ต่อยอด นะผมก็ขอชื่นชมคณาจารย์โดยเฉพาะท่านประธานทองไหมเทพรามแล้วก็คณาจารย์หลักสูตรทัศนศิลป์นะครับ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมราชภัฏนครราชสีมาของเราทุกคนรวมทั้งรุ่นพี่ที่มาช่วยกันในครั้งนี้ด้วยนะครับจบไปแล้วก็ยังมีสายสัมพันธ์เราเป็นครอบครัวนะไม่ใช่แค่หลักสูตรแต่เป็นครอบครัวก็ขอให้การมาในครั้งนี้ได้ประโยชน์แล้วก็ได้แง่คิดมุมมองอะไรต่างๆที่จะไปต่อยอดเสริมต่อในอนาคตต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ
เนี่ยบางส่วนเนี่ยตรงนี้ก็เหมือนสีกลางของต้นหญ้าอยู่แล้วนึกออกไหมครับ
ถ่ายอยู่นะ
พยายามไม่ขำไงกูเลยยิ้ม
ไอรอนแมน2
อีกแล้ว
นี่ เหมือนไหม
กูอยู่ในอเวนเจอร์
คือเอามา ให้อาจารย์คนอื่นทั้งตัวแล้วแก้วอาจารย์พรชัยด้วยครับ อาจารย์อนันต์ราชวังอินทร์ครับซึ่งภรรยาอาจารย์อนันต์ก็เป็นคนที่ไม่ได้เรียนศิลปะมาแต่ว่า มาทำศิลปะแล้วก็ขายได้ด้วย เพราะฉะนั้นหอศิลป์อาจารย์อนันต์ราชวังอินทร์ก็จะมีศิลปินที่เติบโตมาจากการเรียนศิลปะโดยตรงแล้วก็คนที่ไม่ได้เรียนศิลปะมาแต่สามารถทำงานศิลปะและขายได้นะครับ หอศิลป์ที่สองหอศิลป์นี้ยิ่งใหญ่คือของอาจารย์ ธงชัยศรีสุประเสริฐนะครับเป็นอาจารย์ไปเรียนรู้ว่า อาจารย์มีเงินซื้อ รออาจารย์พรชัย
ตอนนี้คือ
โต้มันจะมาถ่ายอาจารย์ตอนนี้
ตั้งใจ
เมื่อวานเขียนรูปอะไรเมื่อวาน จำไม่ได้ละ
ที่มีพระอาทิตย์
ไม่ใช่ ดีขึ้นดีขึ้น มาด้านข้าง
มองข้างบนด้วย
ตัวข้างบน
ชอบไปหมดอ่ะไอ้กิ่งไม้ย้อยก็ชอบไอ้กิ่งไม้โผล่มาด้านข้างก็ชอบ ชอบหมดแล้วก็เอาจุดเด่นอยู่ไหนก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้น โดยหลักแล้วข้างหน้ามันจะมีมืดที่สุด แล้วก็สว่างที่สุดมันจะอยู่ข้างหน้า อันนี้อ่างแก้วเหรอ น้ำภูเขาข้างหลัง หมอกเยอะ หายแล้วยัง ดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้ว
ทีละคนครับ
ตรงสัน
คือชิ้นนี้ชิ้นที่สองนะครับ เทคนิคก็คือสีใช้สีอะคริลิกนะครับเหมือนเดิม
ยูโมต้นอะไรลูกสีชมพูต้นอะไร โดดเด่นนะสีชมพูนะ
อาจจะเป็นพวกสลับ
ทัศนศิลป์ก็ขอบคุณ ทุกคนด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ตอนแรกมันมีสภาพใช่ไหม ลูกตา
เป็นมุมที่สวยมากเลยครับ ข้างหลังเป็นน้ำแสดงว่ามีรสนิยมคล้ายๆกันก็คือแต่เราจะแสดงออกตัวเนี่ยให้มันออกมาได้ยังไงว่ามันเด่นยังไง แล้วก็สีก็มา จานเดียวกันเลยหรือเปล่า เขียนดีทุกจุดท้องฟ้าน้ำต้นไม้ดินเขียนดีหมดแต่ว่ามัน เขียนดีมาก ดีมากได้บรรยากาศ ได้เลยครับ ไม่ไผ่ข้อ ใช่ไหมน้ำแล้วก็บรรยากาศรอบๆน้ำจุดเด่นแล้วก็ องค์ประกอบเนี่ย ทำให้น้ำมันเยอะขึ้นอีกแล้วก็ที่เหลือก็เป็นส่วนประกอบได้อะไรบางอย่างที่มันจะขึ้นมาแล้วมันสงสัยนะตัดทิ้งไปเลย อยู่ตรงเนี้ยเอาเป็นจุดเด่นมาเลย แล้วไอ้พวกนี้ก็ไม่ต้องเอาละการมาก เป็นปวชมาก่อนหรือเปล่า ไม่ได้เรียนจบม.6 มาแล้วมาต่อมหาลัย
ก็เรียนแต่ว่าก่อนหน้านี้หนูซิ่วมาแต่ว่าไม่ได้เรียนอะไรพวกนี้
อ๋อซิ่วจากม.6 แล้วก็ซิ่วมา
ไม่ค่ะซิ่วจาก
ไปปล่อย เราปาดไปครั้งแรกแล้วเราก็ปาดต่อไปปุ๊บแล้วเราก็ทิ้งแสงที่มันเกิดจากการปาดครั้งแรกไปนะแล้วมันก็จะกลายเป็นแสงในธรรมชาติเลยนะโอ้โหมันมืออาชีพนะเข้าใจไหม คือเราทิ้งอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้แต่บางอย่างทิ้งแล้วโอ้โหมันได้เลยมันใช่อันนั้นเลยแค่ปาดไปทีเดียวแล้วอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่บางอย่าง ปาดไปทีเดียวมัน ก็จะเหมือน ถ้าปาดไปทีเดียวมันเหมือนใบบัว โอเคใช่ไหม
แสงเงามันไม่ชัด ทีนี้พอเราคัดแสงให้มันชัดลงใกล้มันทำให้งานเรามีจุดเด่นแล้วก็มีความพิเศษคือความกล้ามันเกิดตรงนี้ ถ้าเราไม่กล้าทำตรงนี้ ก็จะเป็นเทาๆแบบตลอดไปไม่ได้อันนี้คือ ดีขึ้นมากเลยที่เรากล้าคัดแสง เราก็เลือกมุมให้มันมีเลยทำให้เราเรียกว่าก้าวข้าม ความก้ำกึ่งในความเข้าใจ ไปอีกแบบนึง นี่เราจะกล้าแล้ว กลับไปเราเจอเราจะไม่กลัวเลยครับว่าจะเขียนมันจะเขียนแสงจากเงาจากเหมือนคนที่ปาดสีน้ำน่ะ ปาดปื้บปื้บอยู่พอเลยบางคนไม่กล้าลงสีเข้มเพราะว่ากลัวมันเสีย แต่ถ้าของจริงปาดปึ๊บอยู่เลยเอาน้ำหนักเข้มไปลง กับแสงเงาชัดเนี่ยมันทำให้นี่คือความกล้าเนาะเนี่ยดีขึ้น เมื่อวานนะเมื่อวานมันเทาๆอันนี้ดี
พยายามเอาตัวนี้ยังไม่มี มันยังไม่ครบ แต่ว่าการสังเกตเบื้องต้นมาละ ใช่ไหม เนี่ย
เดี๋ยวเราต้อง
ไม่ถึง
เป็นการจับภาพ
ยากมาก ตึกเป็นยังไงก็ไม่เห็นเห็นแต่ไฟ
ใช้จินตนาการ
เป็นเกาะหรือว่าเป็นอะไร
เป็นเกาะครับ
เป็นเกาะใช่ไหมสร้างเกาะส่วนตัว
จากสิ่งที่เห็นข้างนอก
มันมีจริงๆเฮ้ยมันมีเกาะจริงๆอ่ะ
ครับ
อ๋อ
เกาะกลางน้ำ
เนาะ
เกาะสว่าง
เลยนะออกมาเลยเราอยากใช้สีอะไร แต่แค่เราก็มีความนาน แต่การใช้น้ำหนัก ลักษณะดีแสงเงาดี เริ่มสร้างสรรค์แล้วเนี่ย เริ่มวนๆแล้วเนี่ย แต่เห็นความงามของการวนๆเห็นไหม แต้มไปเอ้ยเพลินเอ้ยสนุกเอ้ยมันมีทิศทางใช่ไหม
คิดเองป่ะนี่
เขียนเองไหม
โอ้
มีสไตล์
ทีละคน
อาจารย์เขียนเอง ใบไม้เนี่ยเขียนแบบนี้
อันนี้เด็กปั้นนะ
เอ้า จริงๆมันได้จะเป็นศิลปะไทย อันนี้คืออะไรต้นไม้ มันยังไงเนี่ย
มันโน้ต
ก็ยังไม่ใช่แบบอะคริลิกนะครับใช้สีน้ำแบบอะคริลิก
สีคือเหล็กหรือสีน้ำ
สีน้ำครับ
ที่น้ำเลย
ไม่ใช่อะคริลิกเขียนเป็นสีน้ำ
ก็เอียงซ้ายเอียงขวาอะไร มันก็ไม่รู้ว่าจะเอาน้ำหรือว่าจะเอาดินหรือว่าจะเอาท้องฟ้าอะไรเงี้ยใช่ไหมอันนี้แบ่งเป็น3ขั้วเลยนะ
ไม่เอา
แบ่งเป็น3ส่วนเลย
เอาทั้งหมดเลย
อยากจะได้ป่าตรงนี้ด้วยน้ำหรือท้องฟ้าเลยเอาหารใน30 30นะเพราะการเราประกอบวันหนึ่งเราก็ต้องเลือก ให้งานเราสมบูรณ์นะเราก็ต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งจะเอาป่าก็เอาป่า จะเอาน้ำก็น้ำเยอะๆนะจะเอาท้องฟ้าก็ท้องฟ้าไอ้อย่างอื่นก็เหลือนิดเดียวแต่เวลา เลือกท้องฟ้าดีกว่าง่ายดี แต่ไม่ใช่ท้องฟ้ามันมีอะไรมันมีก้อนเมฆหรือเปล่ามันมีพระอาทิตย์หรือเปล่ามีนกบินมีอะไรหรือเปล่ารีบๆเลยว่าเส้นรีบๆเส้นรีบๆนี่มันก็ได้อะไรบางอย่างนะ พวกเส้น สมมติมาจากเส้น
แสดงออกแก้ปัญหาเอา
เข้าใจสภาวะอยู่สภาพ
เขาเรียกว่าการแสดงออกของเส้นสีน้ำหนักแสงเงา มันจะไปแทนอะไรบางอย่างแทนภูเขาแทนต้นไม้แทนน้ำหนัก แทนความรู้สึกใช่ไหมการแสดง ถามว่า เขียนเหมือนภูเขาไหม ก็คล้ายๆใช่ไหมแต่ความงามมันเป็นเส้นแล้วมันเป็นศิลปะมันเป็นอะไรไปแล้ว มันเป็นความ เหมือนกับความรุนแรง ไม่เสร็จได้ดีนะถ้าเสร็จอาจจะจบแล้ว
Morning
เส้นเรือ มาเยอะเชอะไหม ก็จับหุ่นนิ่งเองแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็
6 ชั่วโมง7 ชั่วโมง
6-7 ชั่วโมงเขียนได้หนึ่งรูป
หินใหญ่ด้วยนะ
โอ้ไชน่าสไตล์
แต่คนไทยเราเนี่ยต่างจาก ที่เรื่องศึกษาเรื่องสเก็ต ผมว่า คนไทยเราน่าจะเข้าใจว่ามีดนะมันเป็นสีขาว เข้าใจไหม
ขาวๆเงินเงิน
ไม่มีทางลงดำเด็ดขาด เข้าใจไหมเพราะเราไม่ได้ตอบโต้กับหุ่นแต่เราใช้ความรู้สึกมากเกินไป มากเกินไปมันก็เลยเป็นสีขาว แต่ <laughs> really ถ้าเราเขียน100 รูปจะเก่งขนาดไหน หุ่นนิ่งเหมือนกันถ้าเราเขียน10 รูปมันก็จะเก่งประมาณเนี้ยเราจะเข้าใจประมาณนี้แต่ถ้าเราเขียน100 รูป1,000 รูปเนี่ยมันจะเก่งขนาดไหน ใช่ไหมนะอันนี้คือสิ่งที่พวกเราขาดก็คือเราต้องฝึก ถ้าเราอยากเก่งเราก็ต้องฝึก แล้วเราก็จะเรียนรู้แล้วเราก็เก่งไปเรื่อยๆเหมือน landscape ก็เหมือนกันการ painting อ่ะรูปที่1รูปที่2ประมาณนี้แหละ ไม่ใช่ว่าเราไม่เก่งนะก็เราเขียนมารูปสองรูปเอง แต่ถ้าเราเขียนไป100รูปเนี่ยมันเราจะเก่งขนาดไหนเข้าใจไหมแต่เราก็อาศัยดูตัวอย่างอาจารย์มั่งเพื่อนเพื่อนมั่งแล้วเราก็พัฒนาของเราไป100รูปเนี่ยเก่งแน่นอนใช่ไหม ใครเขียนรูป500รูปถึงเนี่ยก็เป็นศิลปินได้แน่นอนใช่ไหมอาจารย์เชื่อว่าอย่างนั้นนะ แต่ต้องตอบโต้กับรูปเขียนของเราแต่ละรูปเนี่ยให้ได้500รูป ถ้าเราเขียนปีละรูปก็ใช้เวลา500ปี ก็จะเก่งแต่ถ้าเราเขียนปีหนึ่ง100รูปก็ใช้เวลาแค่5 ปีเองใช่ไหมเราก็เป็นศิลปินละเราก็เก่งละใช่ไหม แต่ทีนี้ทุกคนก็ไปคำนวณของตัวเองว่าปีหนึ่งเขียนมากี่รูป ถ้าปีหนึ่งเขียน2รูปก็ใช้เวลา250 ปีถึงจะเก่ง เข้าใจไหมก็คำนวณง่ายๆแค่นี้เองนะ แต่ทุกคนมีศักยภาพในตัวหมดทุกคนมีความเก่งข้างในหมดงัดมันออกมาให้ได้นะเราไม่ต้องกลัวว่าไม่เก่งเพราะว่าเรายังไม่ได้ฝึกมันก็ไม่เก่ง นะ
โอ้โหนี่ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะขอบคุณพี่ดูด้วยนะ เอาพวกเราขอบคุณอาจารย์ครับ